ก่อนอื่นเราชาวคณะหนังใคร่จะขอทำความสักการะบูชาแด่คุณพระศรีรัตนตรัย บิดามารดา ครูบาอาจารย์ คุณศีลคุณทาน พร้อมทั้งภูมิสถานท่านเจ้าที่ ภูมิสถานท่านเจ้าวัด ตลอดถึงเทพยดา ฟ้าดินอารักษ์ศักดิ์สิทธิ์ นางหงส์กรุงพาลี ท้าวเวสสุวรรณ รุกขเทวดา อากาศเทวดา ภูมิเทวดา ตลอดถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตอยู่ ณ บริเวณสถานที่ปริมณฑลแห่งนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็ศักดิ์สิทธิ์ในวัดแห่งนี้กับนะ พระในบัว พระในโบสถ์ ทิพย์วิญญาณ ดวงวิญญาณของอดีตเจ้าอาวาสรูปทุกๆ องค์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็ทิพย์วิญญาณดวงวิญญาณของพระเดชพระคุณท่านอาจารย์เจ้าคุณพระโสภณพิทยาคุณ ครับ หรือว่าหลวงพ่อปุ๋ยครับนะ เขมาภิรโต ทิพย์วิญญาณดวงวิญญาณของอาจารย์ทอง หรือว่าพระครูประโชติจันทคุณ ครับ ถัดจากนั้นก็จะขอนมัสการแด่ท่านเจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันครับ นั่นก็คือพระปริยัติวรานุกูล ตลอดถึงพระคุณเจ้าทุกๆ รูปทุกๆ องค์ ครับ และก็ขอทำความสวัสดีกับบรรดาท่านพ่อแม่พี่น้องที่มาร่วมบุญร่วมกุศลในพิธีงานบำเพ็ญกุศลครบรอบ 41 ปี แห่งการมรณภาพของพระเดชพระคุณท่านอาจารย์เจ้าคุณพระโสภณพิทยาคุณ ตลอดถึงมานั่งให้เป็นแรงใจกับคณะหนังผมในคืนนี้ทุกๆ คนทุกๆ ท่าน ครับ เอาละครับ พ่อแม่พี่น้องที่เคารพครับ นี่ก็เวลามันก็ล่วงเลยมาพอสมควรครับนะ เพราะเนื่องจากตอนหัวค่ำก็มีพิธีทางศาสนาครับ พระคุณเจ้าก็ได้สวดพระอภิธรรมก็เสร็จสิ้นไปแล้ว ทีนี้ต่อแต่นี้ไปก็เรียกว่าเป็นภาคบันเทิงครับ ผมจะนำเอาสาระจินตนิยายมาให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูได้ชม ครับ สำหรับจินตนิยายที่ผมจะให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูได้ชมในคืนนี้ก็ให้ชื่อเรื่องว่า รักประกาศิต รักประกาศิตเนื้อหาสาระจะเป็นอย่างไร ทำนองไหนแนวไหน ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องติดตามดูติดตามชม สุดท้ายนี้ก็ขอคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พ่อแม่พี่น้องให้ความสักการะบูชาเคารพนับถือ ช่วยดลบันดาลให้พ่อแม่พี่น้องนั่งชมนั่งดูหนังคืนนี้ทุกคนทุกท่านจงได้รับแต่ความสุขความเจริญยิ่งๆ ขึ้นไป จากผมและชาวคณะในทีมงานทุกๆ คน สวัสดีครับ แล้วแววระฆังกังวานประสานเสียงส่ง แต่ละองค์อมวอนงามอร่ามเหลือง นี่คือไทยมีธรรมแล้วนำประเทือง ชาติรุ่งเรืองด้วยอารยา เสียงสงครามยามรบสู้แล้วจูประจัน โลกหวาดหวั่นไหวเพียงเสียงสงคราม วัฏจักรธรรมจักรหลักภาษิต คำลิขิตคิดควรชวนเกรงขาม อันรูปเสียงกลิ่นรสหรือปรากฏนาม รวมเป็นความคงที่ ดีกับเลว เสียงอธรรมนำสร้างในทางบาปอยู่ในคราบสังคมอันล้มเหลว หากอธรรมนำใจจุดไฟเปลวเหมือนตกเหวโมหะ พามืดมน โอ้เสียงแห่งธรรมนำศรัทธา พอหรือไร้สาไทย แล้วเสียงแห่งธรรมนำศรัทธาไร้สาไทย คือเสียงใสอันสุดซึ้งถึงเหตุผล ฟังด้วยดีมีปัญญาสาธุชนเป็นมงคลคุณค่ามามากมาย เราชาวพุทธถ้าไม่หยุดเอาไตรรัตน์เหมือนเพชรพลัดตกตม พี่น้องน่าลงจมง่าย วัฒนธรรมไทยไม่เสื่อมคลาย รักษาไว้ประเพณีที่ดีงาม อย่าหลงว่าถูกแฟชั่นตะวันตก เชิดชูยกเอกลักษณ์ศักดิ์สยาม เราควรคิดถึงคุณค่าอย่าคล้อยตาม แล้วพยายามให้วัฒนธรรม โอ้อยู่เลิศล้ำแล้วคู่ไทย พยายามให้วัฒนธรรม โอ้อยู่เลิศล้ำแล้วคู่กับไทย ราตรีสวัสดิ์ครับท่านผู้ชม ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน เราชาวคณะรู้สึกเป็นเกียรติและก็ภาคภูมิใจเป็นอย่างมาก ที่ได้มีโอกาสเดินทางมารับใช้ความสุขให้ความบันเทิงกับบรรดาท่านผู้มีเกียรติ ในด้านศิลปะท้องถิ่น หรือศิลปินพื้นบ้าน นั่นก็คือหนังตะลุง หนังตะลุงเป็นศิลปะ ศิลปิน หรือจะเรียกได้ว่าเป็นวรรณกรรมพื้นบ้านก็ว่าได้ ซึ่งเป็นนิทานประกอบภาพที่เราเล่าสู่กันฟังในยามราตรี เหตุการณ์ต่างๆ ในสาระของจินตนิยายหนังตะลุงนั้น เป็นเรื่องที่เราสมมุติกันขึ้นมาเท่านั้น เพราะหนังตะลุงไม่มีพื้นที่จริง ไม่มีแม่น้ำลำคลอง ไม่มีตึกรามบ้านช่อง ไม่มีปราสาทราชวัง ฉะนั้นอยากให้ท่านผู้ดู ท่านผู้ชม ท่านผู้มีเกียรติทุกๆ ท่าน เป็นนักจินตนาการ เป็นนักสร้างภาพพจน์ สร้างเหตุการณ์ไปในตัวด้วย เพื่อจะได้มีอารมณ์ร่วมกันระหว่างผู้บริการกับผู้บริโภค และนับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป เราชาวคณะก็จะนำท่านผู้ชมเข้าสู่บรรยากาศในเนื้อหาสาระของจินตนิยายครับท่าน ฉากแรกของจินตนิยายเรื่องนี้ เราจะสมมติเหตุการณ์อุบัติขึ้น ณ สถานที่แห่งหนึ่ง สถานที่แห่งนี้ชื่อว่ากำแพงแก้วมหานครครับท่าน ผู้ที่เป็นประมุขหรือเป็นศูนย์รวมใจของชาวกำแพงแก้วมหานครองค์ปัจจุบันนั้นก็คือพระองค์เจ้าชัยสุริยา พระมเหสีของพระองค์ท่านนั้นก็คือพระนางเจ้าเกศวลี ทั้งสองพระองค์ได้เสวยสุขสมบัติมาเป็นเวลาช้านาน จนกระทั่งได้มีพยานรักด้วยกันหนึ่งพระองค์ เป็นพระราชโอรส คือฟ้าชายพงษ์สุริยัน บัดนี้พระชนมายุของฟ้าชายพงษ์สุริยัน ก็เรียกว่าพ้นจากเวลาโสกันต์ คือย่างเข้าสู่วัยหนุ่ม แล้วก็ได้ศึกษาวิชาการปกครองถูกต้องตามขัตติยประเพณีทุกอย่าง แต่วันนี้พระองค์เจ้าชัยสุริยัน พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าเกศวลีก็ออกมาประทับ ณ แท่นรัตนบัลลังก์ในท้องพระโรงหลวง เขาจะสนทนาหรือจะปรึกษากันเรื่องอะไรนั้น เชิญท่านผู้ชมที่เคารพเป็นที่รักติดตามชมสาระจินตนิยายของเราฉากแรกได้ ณ โอกาสนี้ครับท่าน พอเริ่มเรื่องแรกแทรกนิยาย พี่น้องนะแล้วฝ่ายเรื่องหนัง แล้วเริ่มเรื่องแรกแทรกนิยายฝ่ายเรื่องหนัง ภายในวังแห่งนิเวศวิเศษโส เราท่านปาณฑุสิทธิ์แล้วอิสโรด้วยความโอฬารลา ทั่วไปทั้งพระธานี กำแพงแก้วพระรามหานิเวศเป็นประเทศที่สมบูรณ์ พระนางจรูญศรี ชนชาวพุทธยึดหลักแล้วสามัคคี ครองเสรีราชเจริญมาเนิ่นนาน ชัยสุริยาจักรพรรดิเฉลิมภพดีล็อกรอบผู้ปกป้อง ครองสถาน เกศวลีคู่พระทัยเจ้าสิงคานบริหารประเทศชาติ ได้ครองราชภารา จนกระทั่งมีโอรสยศสยงละไมองค์สมเด็จท้าวพระพักตร์คล้ายๆ เจ้ามหา คือโอรสพงษ์สุริยันกุมารา แต่หลายสัปดาห์ไม่ขึ้นเฝ้าสมเด็จเจ้าราชัน เป็นเพราะเพศเหตุอันใด พระนางก็หาเข้าพระทัยไม่ แล้วเป็นเพราะเหตุอันใดก็งาข้าวพระทัยไม้จะหวังปลายร้อนลูก พระนางไม่สุขสันต์ ข่าวคราวเงียบง่ายเรื่ององค์ชายสุริยันนับเวลาหลายวัน ที่พงสุริยันยังไม่มา นี่เกตวลี สุดรักสุดห่วงยอดดวงใจของพี่
ขอเดชะใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อมเพคะ พระองค์มีเรื่องใดที่จะทรงดำรัสกับหม่อมฉันและเพคะฝ่าบาท
นี่เกตวลี ระยะนี้เธอลองสังเกตเจ้าพงศยันลูกเราบ้างหรือเปล่าว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงจากเดิมบ้างไหม
อะไรล่ะเพคะฝ่าบาท หม่อมฉันไม่เห็นเลยว่าลูกพงศยันของเราจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงจากเดิมไปบ้าง
แต่สำหรับฉันเห็น แล้วก็ฉันคิดว่าพงศยันน่ะเปลี่ยนไป เพราะมันเป็นระยะเวลาหลายอาทิตย์แล้วที่พงศยันน่ะไม่ได้ขึ้นมาเฝ้าเราที่ตำหนักแห่งนี้เหมือนอย่างเคย ปกติแล้วเนี่ยพงศยันเขาไม่เคยเหลวไหลอย่างนี้ ทุกเช้าวันเขาจะขึ้นมาเฝ้าเราไม่เคยว่างเว้น แต่นี่ก็ 3-4 สัปดาห์เข้าไปแล้วที่ฉันไม่ได้เห็นหน้าเห็นตาพงศยัน จะเป็นเพราะเหตุอันใดก็ไม่ได้แจ้งมาให้เราทราบ ทีนี้ฉันอยากจะถามถึงความรู้สึกของเธอ ว่าเธอคิดยังไงกับการที่พงศยันเนี่ยไม่ได้ขึ้นมาถวายความจงรักภักดีต่อเราทั้งสองณแท่นรัตนบัลลังก์แห่งนี้
ขอเดชะใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อมเพคะ สำหรับเรื่องนี้ฝ่าบาทไม่ได้จะทรงถามหม่อมฉันเลยนี่เพคะฝ่าบาท
ก็หมายความว่าเธอก็ไม่รู้เหมือนกันใช่ไหม
เพคะ
แต่สำหรับฉันฉันมีข้อสงสัยอยู่สองประเด็นด้วยกัน คือประเด็นที่หนึ่งฉันคิดว่า พงศยันลูกของเราน่ะไม่อาจสามารถขึ้นมาหาเราได้เพราะอาจจะเกิดเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมาก็ได้
แต่ถ้าเขาเกิดเจ็บไข้ได้ป่วยเหมือนอย่างที่ฝ่าบาททรงดำริจริงๆแล้วก็ ทำไมองครักษ์หรือพระพี่เลี้ยงเนี่ยไม่ขึ้นในทูลให้เราทั้งสองทรงทราบล่ะเพคะฝ่าบาท
ก็ฉันบอกแล้วไงว่าเพียงแต่สงสัยเท่านั้น
ประการที่สองล่ะเพคะ
ประการที่สองฉันคิดว่าบางที คือบางทีนะ พงศยันลูกเรามันอาจจะเย่อหยิ่งจองหองในเกียรติและศักดิ์ศรีของมัน ที่มันเกิดมาตัวคนเดียวในรัชทายาทกำแพงแก้วนครแห่งนี้ มันอาจจะเย่อหยิ่งจองหองเป็นคนลืมตัวเป็นวัวลืมตีน มันคงคิดว่าไม่จำเป็นต้องขึ้นมาเฝ้าเราทุกๆวันหรอกเพราะยังไงก็ราชบัลลังก์แห่งกำแพงแก้วนครแห่งนี้จะต้องตกเป็นของมันอยู่ดีนั่นแหละ มันคงคิดอย่างนี้อย่างแน่นอนเลยทีเดียว
แต่ฝ่าบาทเพคะ
ทำไมล่ะ
ฝ่าบาทไม่น่าจะเข้าใจลูกไปในทางที่ไม่เป็นสิริมงคลต่อลูกเลยนะเพคะฝ่าบาท
ก็ฉันบอกแล้วไงว่าเพียงแต่สงสัยหรือสันนิษฐานไปเท่านั้น
แต่หม่อมฉันไม่อยากคิดหรอกเพคะ ว่าพงษ์สุริยันลูกเราจะเป็นคนเหลวไหล เป็นคนอกตัญญูต่อพ่อแม่ เพราะหม่อมฉันสังเกตตั้งแต่เล็กจนโต พงษ์สุริยันน่ะไม่มีนิสัยอย่างนี้อย่างแน่นอนเพคะฝ่าบาท
เอาละนะ ยิ่งพูดมันก็ยิ่งสงสัยมากยิ่งขึ้น และวันนี้ถ้าพงษ์สุริยันลูกเราไม่ขึ้นมาเฝ้าเราทั้งสองอีก พรุ่งนี้เช้าเราสองคนจะต้องไปยังตำหนักเล็ก อยากจะไปดูด้วยตัวเราเอง อยากจะไปสัมผัสด้วยตัวเราเอง ว่าการที่พงษ์สุริยันหายหน้าหายตาไปในครั้งนี้เป็นเพราะสาเหตุอะไรกันแน่
เพคะฝ่าบาท
โอ้ พระจอมภพแล้วทรงปรารภ โอ้ เรื่องพระราชโอรส แล้วพระจอมภพทรงปรารภเรื่องราชโอรส ทรงรันทดพระฤทัย โอ้ไงสงสัยเสียนักหนา เมื่อสนทนาเสร็จสรรพแล้วนำพระนางกลับสู่ปรางปลา แต่อนิจจาไม่ทราบทีว่าเป็นนางภักขินีไพร มันปลอมแปลงกายามาเป็นนางเกศวาลีเคียงคู่ท้าวเจ้าบุรี นางภักขินีไม่ไปไหน เล่านิทานให้พ่อเห็นเป็นขวัญใจ แล้วจะตั้งไว้ในราชวัง กระผมนั้นจะแยกนิยาย แล้วจะตั้งไว้ในราชวัง กระผมนั้นจะแยกนิยาย